โรงพยาบาลมุกดาหาร สวัสดีครับ ยินดีที่ให้บริการ ขอบคุณครับ 30 บาท รักษาทุกโรค สู่ 30 บาท รักษาทุกที่ ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว เป็นยังไง ผมตาลี่จะเล่าให้ฟัง ไปกันเลย หลังจากที่ท่านลงทะเบียน และยืนยันตัวตนกับแอปหมอพร้อมกันแล้วนั้น นั่นสามารถทำให้ท่านสะดวกการเข้าถึงระบบการรักษาได้ง่ายขึ้น เพียงท่านใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว ก็สามารถรักษาตามโรงพยาบาล ตามสิทธิ์ ตามทะเบียนบ้านของท่านได้ แต่ตอนนี้ 30 บาท รักษาทุกโรค ได้อัปเกรดเป็น 30 บาท รักษาทุกที่ โดยรัฐบาลได้ประกาศตั้งแต่ 7 มกราคม 2567 เป็นต้นไป เริ่มนำร่องได้แก่ แพร่ ร้อยเอ็ด เพชรบุรี นราธิวาส ต่อไปนี้ ท่านจะเข้ารับบริการได้ง่ายมากกว่าเดิมมากขึ้น ไม่ว่าท่านมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ทำแผลต่อเนื่อง ตัดไหม ยาหมด วัคซีน ปวดฟัน ถอนฟัน อุดฟัน มะเร็ง หรือบริการตรวจแล็บตามความจำเป็น เพียงท่านใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว ก็สามารถเข้ารับการรักษาที่หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวอีกต่อไป เอ มีหน่วยบริการไหนบ้างนะ ที่สามารถเข้าใช้บริการได้บ้าง ได้แก่ โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง ร้านขายยา คลินิก ที่ขึ้นทะเบียนตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เอาง่ายๆ ถ้าท่านเห็นสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้ แบบนี้ เมื่อไหร่ แสดงว่าสถานที่บริการแห่งนั้นรวมอยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพอย่างแน่นอน หรือท่านจะตรวจสอบข้อมูลหน่วยให้บริการ สามารถเข้าเว็บไซต์ สปสช. www.nho.go.th หรือสายด่วน สปสช. 1330 แล้ว 30 บาท รักษาทุกโรค สู่ 30 บาท รักษาทุกที่ ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง ก็ตามสิทธิ์ 30 บาท รักษาทุกโรคเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมรักษาได้ทุกที่ สะดวก ง่ายต่อการรักษา เพิ่มเติมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน อย่าลืมโหลดแอปหมอพร้อมและบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ โรงพยาบาลมุกดาหาร เชื่อมประสานใจ สื่อสารด้วยความเข้าใจ มิตรภาพถาวร